ส่องความเคลื่อนไหวกระบะไฟฟ้า BEV ค่ายไหนมีโอกาสเข้าไทยก่อนเพื่อน หลังจากที่ Isuzu ซึ่งถือเป็นผู้นำตลาดกระบะในเมืองไทยของเราในตอนนี้ ออกมาประกาศว่าเตรียมพร้อมจะพัฒนารถกระบะขุมพลังไฟฟ้าสำหรับจำหน่ายในอนาคตอันใกล้นี้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงทำให้เราเห็นชัดว่าขุมพลังไฟฟ้านั้นจะเริ่มเข้ามามีบทบาทในกลุ่มรถบรรทุกขนาดเล็กแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เริ่มบูมในกลุ่มรถยนต์นั่งและรถยนต์อเนกประสงค์ วันนี้เราจึงจะมาดูกันว่าความเคลื่อนไหวของแต่ละค่ายยานยนต์ที่ทำตลาดรถกระบะในประเทศไทยเรานั้น แต่ละค่ายมีความคืบหน้าอย่างไร และค่ายไหนมีโอกาสเข้าทำตลาดในประเทศไทยก่อนกัน แน่นอนว่าสำหรับ Isuzu ที่เพิ่งมีประกาศแผนพัฒนานั้น การเปิดตัวทำตลาดคงจะยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ซึ่งอย่างเร็วที่สุดน่าจะมาพร้อมกับ Isuzu D-Max Gen ใหม่ ที่คาดว่าจะมาในอีกราว 5 ปีข้างหน้านับต่อจากนี้ ตามไทม์ไลน์ของการทำตลาดของรุ่นก่อนๆส่วน Toyota ที่เป็นค่ายรถยนต์ร่วมชาตินั้น ยังไม่มีข่าวความชัดเจนเกี่ยวกับการพัฒนากลุ่มรถกระบะที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า แต่ทว่าการเปิดตัวรถต้นแบบ 16 รุ่นเมื่อปลายปีที่ผ่านมานั้น หนึ่งในนั้นมีรถกระบะอยู่ด้วย ก็คงต้องติดตามกันต่ออีกนิดว่า Toyota จะเริ่มลุยตลาดรถกระบะไฟฟ้าเมื่อไหร่ และจะเริ่มจากกลุ่มกระบะขนาดใหญ่อย่างทันดราที่ทำตลาดในอเมริกาหรือไม่ หรือจะเริ่มที่กระบะขนาด 1 ตันที่ทำตลาดในบ้านเรา สำหรับ Toyota นั้นต้องติดตามกันต่อไปครับ ข้ามมาดูฝั่งของประเทศจีนกันบ้าง สำหรับฝั่งของจีนนั้นถือว่าค่อนข้างมีความชัดเจนในเรื่องการทำตลาดกลุ่มรถกระบะไฟฟ้ามากที่สุดในตอนนี้ เริ่มจาก MG สำหรับ MG นั้นค่อนข้างมีความชัดเจนในการทำตลาดกลุ่มรถกระบะไฟฟ้า โดยเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ตัวแทนผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ของ MG ในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ได้ประกาศเตรียมพร้อมเปิดตัวจำหน่ายกระบะไฟฟ้า LDV T60 Utility EV ในช่วงปลายปีนี้ สำหรับ LDV T60 Utility นั้นคือ Maxus T60 ที่ทำตลาดในออสเตรเลีย หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ MG Extender ที่ทำตลาดในบ้านเรานั่นเอง โดยขุมพลังเบื้องต้นของรถ ในรุ่นแรกจะมีเฉพาะรุ่นที่ขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น โดยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 130 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 174 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นขุมพลังเดียวกันกับที่ใช้ใน Maxus T90 EV ที่ทำตลาดในประเทศจีน สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 3 โหมด คือ Eco Normal และ Power Mode ความจุของแบตเตอรี่นั้นยังไม่มีข้อมูลเผยออกมา มีเพียงข้อมูลที่บอกว่าตัวรถจะสามารถเดินทางได้ไกล 325 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP สำหรับตลาดออสเตรเลียนั้น เป็นรถยนต์พวงมาลัยขวาเหมือนกับไทยเรา ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าหลังการเปิดตัวทำตลาดในฝั่งของออสเตรเลียในช่วงปลายปีนี้แล้ว MG จะมีแผนเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยต่อเลยหรือไม่ และถ้าว่ากันตามไทม์ไลน์ที่ MG ประเทศไทยได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่า ทางค่ายเตรียมจะใช้โรงงานในประเทศไทย ขึ้นลายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2566 หรือในปีหน้านั้น โอกาสที่รถกระบะไฟฟ้าที่เปิดตัวขายในประเทศไทยเป็นคันแรกจะเป็น MG นั้น ก็มีโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนค่ายที่ 2 จากจีนอย่าง Great Wall Motor นั้น ในงาน Motor Expo 2021 ที่ผ่านมา ทางค่ายได้นำ GWM Power EV ที่เป็นขุมพลังไฟฟ้ามาโชว์ตัวในงานด้วย ซึ่งตัวรถนั้นมาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้า 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด 375 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ซึ่งในช่วงแรกของการทำตลาดนั้น Great Wall Motor ยืนยันว่าจะมีการทำตลาดรถยนต์แบรนด์ดังกล่าวในตลาดประเทศไทยในปี 2565 แน่นอน แต่ทว่าปัจจุบันเกิดปัญหาหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตแบตเตอรี่ รวมถึงการขาดแคลนชิปเซมิคอนดักเตอร์ จึงทำให้การทำตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆ รุ่นของ Great Wall Motor ในประเทศไทยนั้น ต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด อย่างไรก็ตามที่แน่ๆทางค่ายนั้นมีผลิตภัณฑ์กระบะไฟฟ้าในมืออยู่แล้ว ส่วนจะทำตลาดเมื่อไหร่นั้น เราต้องติดตามกันต่อไป ส่วนอีกหนึ่งค่ายที่น่าจับตามองนั้นก็คือ Ford Motor ซึ่งในต่างประเทศนั้น Ford ได้เริ่มทำตลาดรถกระบะไฟฟ้า Full Size แล้ว อย่าง Ford F150 Lightning ซึ่งการจะปรับให้ Ford Ranger ซึ่งเป็นกระบะน้องเล็ก เปลี่ยนไปใช้ขุมพลังไฟฟ้าเหมือนรุ่นพี่นั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ทว่าการที่ Ford เพิ่งจะมีการเปิดตัวทำตลาด All New Ford Ranger ใหม่ในปีนี้นั้น คาดว่ากระบะที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า คงยังจะไม่มาให้เห็นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทิศทางของตลาดด้วยว่ากระแสการเปลี่ยนผ่านนั้นรุนแรงแค่ไหน ซึ่งกระแสการเปลี่ยนผ่านที่รุนแรงจะเป็นตัวช่วยเร่งให้ค่ายต่างๆ เร่งผลิตกระบะไฟฟ้าของตนเองออกสู่ตลาด จากภาพรวมความเคลื่อนไหวแล้ว โอกาสที่ MG จะเป็นค่ายแรกที่จะเปิดตัวทำตลาดกลุ่มรถกระบะไฟฟ้าในเมืองไทยเป็นเจ้าแรกนั้น มีความเป็นไปได้สูง เนื่องจากทางค่ายมีรถยนต์กลุ่มนี้พร้อมทำตลาดอยู่แล้ว บวกกับแผนของค่ายที่เตรียมจะเดินสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่โรงงานในจังหวัดระยองในประเทศไทย ในปี 2566 ที่กำลังจะถึงนี้ทำให้ในปีหน้าเราอาจได้เห็นกระบะไฟฟ้าจาก MG เริ่มทำตลาดในประเทศไทยเป็นเจ้าแรกก็เป็นได้ เพื่อนๆล่ะครับ มีใครเป็นแฟนๆกระบะและรอกระบะไฟฟ้าอยู่หรือไม่ หากค่ายแรกที่ทำตลาดกระบะไฟฟ้าเป็น MG จะน่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ